เฮ้ยไอพวกเด็กน้อย ได้ยินผมไหม ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกมผีสุดทรหดนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไงนะครับทุกคนโอเคนะครับ คลิปนี้ผมขอคนละไลค์นะครับ ทุกคนแล้วก็ขอคนละหนึ่งกดติดตามนะครับ ทุกคนขอไม่เยอะหรอกโอเคเปล่าทุกคน เพราะคลิปนี้ผมใช้เวลาการทำนานมากเลยเข้าใจปะทุกคน กว่าจะรอคนแต่ละคนเนี่ย มันไม่ง่ายเว้ยไอ้นั่นกินข้าวไอ้นู่นกินข้าวไอ้นี่กินข้าวเย็ดเค เองคิดว่าเองพร้อมไหมทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอเองคิดว่าเองจะรอดไหม
รอด
โอเค มาล่าท้าผีกันดีกว่า นี่คืออะไร
เอากล้องมาด้วยเดี๋ยวลองสแกนดูก่อนเผื่อเจอผี
นี่ไงพยายามถ่ายผีด้วยนะทุกคนโอเคเปล่า
โอเคพี่โอเค
แล้วมันไปยังไงวะ <laughs> เรื่องนะพี่ดูก่อน
ก็ เปิดลิฟต์ไง
อ๋อกดลิฟต์กดดิ
ปิดใครถือไฟฉาย
รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ นี่ไงมันมีใบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรเนี่ย
ลอง
สถานที่อะไรไม่รู้บล็อกเกอร์มาถึงใช่ต่อไปอ่ะ สถานที่ โคลัมบัสเกย์เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเป็นเกย์
เฮ้ย
<laughs> โฟกัสเป็นเกย์ว่ะ อันนี้อะไรสถานที่ดัลลัสเท็กซัสอะไรไม่รู้ใช่ อันนี้ของดัมอะไร สถานที่ออสติน เท็กซัสของพี่อะไรวะพี่ขอดูดิ ของพี่บล็อกเกอร์ คืออะไรวะ
ไม่รู้มันเก๋
<laughs>
เราต้องไปแล้ว
นี่ไงเราต้องไปแล้ว มันเกิดขึ้นในวันที่ฝนตกเพื่อนสี่คนถ่ายทำบ้านผีสิงสำหรับช่องพวกเขาเฝ้าพวกเขาถ่ายคลิปสถานที่ทุกประเภทไม่เคยเห็นผีแต่เหตุการณ์หนึ่ง
โอ้
ที่พวกเขาจดจำตลอดไป เฮ้ยทุกคน เอ็งคิดว่าพวกเองพร้อมกันไหม
เฮ้ย ว่าผมพร้อมแล้วนะ
พร้อมใช่ไหมทุกคน
พร้อมแล้วครับ
มามามา
ผมจะเปิด เราไม่เปิดประตูดูนี่กันเหรอ
อันไหนอันไหน
เปิดดิ
มาดูก่อนมาดูก่อน
นี่เปิด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปเองเดี๋ยวพี่เข้าไปเอง
เฮ้ยเหมือนเป็นเตียง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้กลัว
เฮ้ยฮักเองเป็นไร ฮักเองเป็นไรอ่ะ
ชักกระตุกดิ
เฮ้ย นี่มันเป็นอะไรอ๋อสถานที่ที่แบบ
พี่ดูตรงกำแพงดิ
ไหนไหนเอ้ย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 พี่โดนอะไรไม่รู้โดนผีจับขา
ดูดิเหมือนเขาบูชาทุกอย่างเลย
ใช่หรอ
ใช่คนน่ากลัวแต่ไปห้องต่อไป
ไปห้องต่อไปไปห้องต่อไปไปห้องต่อไป
ไม่มีอะไรเลย
เขาจะนำก็นำผมไม่นำ
มาเดี๋ยวนำเองเดี๋ยวนำเอง
โอเค
ผมไม่ตามหลังเฮ้ยอย่าเอาผมไว้หลังสุดดิ
มีหาอะไรเลย
เวงตามพี่มาเวงตามพี่เฮ้ยเลือดเลือด
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นนะครับทุกคน
โอ้ย มา
ว้าว
เอ้ย
ไม่พี่วิ่งอ่ะมันอ้าช้าล่าช้ามากเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคตรงนี้สถานที่ตรงนี้ไม่มีนะครับเราจะมาดูห้องน้ำกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
ตรงไหน ตรงไหน กล้องหน่อย
เฮ้ยนี่มันเป็นตู้เซฟนี่หว่าเออเราต้องหากุญแจ เพื่อไขตู้เซฟไอ้นี่เว้ยทุกคนใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่ามันไขยังไง
ใครเขาปิดประตู
ใครก็ได้ไปดูใครก็ได้ไปดูใน
ห้องน้
YouTube แล้วไปดูรหัสใน YouTube ดิ <laughs> อย่านะอย่านะบุเลน
ำได้ยิน
มาทุกคนมาทุกคนมานี่มา
แล้วหารหัส
ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะดูกล้องดูกล้องดูกล้องดิกด
ห้องนี้
C กด C มันจะเห็นอยู่ผีเฮ้ยเจอผีทุกคนพี่เจอผีเจอผีอยู่ตรงด้ำ
ช่วยด้วย
เองลองเปิดกล้องดูดิเปิดกล้องดูดิ
แต่มันขวางกลัวเอ้ยมันขวางผมอะ
เฮ้ยเองลองเปิดกล้องตลอดเวลาพวกเองเปิดกล้องตลอดเวลามันจะเห็นผี ไม่งั้นถ้าเราไม่เปิดกล้องอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าสถานที่ไหน
ออกไป แกออกไป
เปิดกล้องตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อเกมนี้อ๋อไม่รู้อะ
เออเราต้องเปิดกล้องอัดตลอดเวลาถึงเราจะเห็น ทุกคนเปิดกล้องยัง
เปิดละ
เปิดแล้ว
โอเค เฮ้ย เฮ้ยห้องซาตาน เฮ้ย
เป็นน่ากลัว
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้นะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรลอยไปเต็มไปหมดเลย ของขยะเนี่ย
ดูห้องนี้สิดูห้องนี้สิ
บูชาฟาตานแกพี่ลองถือกล้องดูดิมีของลอยเต็มเลย
ใช่หรอ
เออ
ไม่มี โอ้ยห้องเลยเนี่ยห้องกระจอกไม่มี
ห้องอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ยมันเริ่มมั่วกันละ ใครก็ได้ไปทีละสองคนนี้ใครจะไปกับพี่
มาเดี๋ยวผมไป
เอาไปพี่อีเอง
ดามมาดามมาเดี๋ยวโฟกัสไปกับฮัก
เดี๋ยว
มาดัมอยู่ไหนมันจะได้ไม่งง
ดูดิ
โอเคก็ได้ไป
ไป
เปิดกล้องดูไม่
มาทุกคนมาทุกคนมา ห้องบูชาซาตาน
เนี่ย
มันมีห้องน้ำอีกไหมอ่ะดูดิที่ห้องเราไม่ได้เปิดเราไปดูกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำเราจะออกไปจากที่นี้ได้อย่างไร
บำบัด
นี่ไงนี่ไงห้องนี้ห้องนี้
ก็นี่แหละที่ผมบอก
โอเคนี่ไงเอาเข็มฉีดยาเฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
กีวิได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เอาเข็มฉีดยามา
โคกมา
เอ้ยทุกคนหลบดิแล้วก็ไปห้องน้ำที่มันมีผีไอ้นั่นนั่งอยู่อ่ะ เร็วๆทุกคนเอาพี่ไปหน่อยดิ
ห้องนี้พี่
ไปเขาปิดประตูอะ
ห้องไหนห้องไหน
มันปิดประตู
เอ้ยทุกคนหลบดิพี่งงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
โอ๊ย โอ๊ยปัญญาอ่อนนี่ขึ้นมาดิ
เดี๋ยวพี่เอง
ลูกผู้ไม้ปัญญาอ่อน
นี่ไง แล้วก็เอากุญแจมันอีกรอบนึงอะไรกุญแจตู้กุญแจตู้กุญแจตู้ไหน ห้องนี้พี่ไขมาแล้วเนี่ยน่าจะห้องนี้
ตู้เห็นไหมมันมีตู้เอ้ยอย่าปิดประตูดิ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไปเขาปิด
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นมันมีหัว
เห็นเลย
แล้วมันก็หายเอ้ย ไอมีกุญแจไหมมันมีอะไรไหมตรงเนี้ยดูดิดูดิ
ทำอะไรวะ ปัญญาอ่อนนี้ขับอะไรไม่รู้ขับอะไรสาระมากไอ้เหี้ยทีโอ้ยห้องอะไรวะ
เฮ้ยฮักหายตัวไปไหนวะทุกคนเปิดไฟฉายดิ
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวฮัก
โอ้ย
ไข่ไปไหน
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยฮัก
เปิดเลยทุกคนเปิดเลยเปิดเลย
กลัว
ช่างหัวแม่มันจบ มีทางเดียวช่างหัวแม่มัน
ไปเราไปกับฉันเราไปด้วยกันตามฝันไปหา jump scare ไปหา jump scare ทำไม jump scare ก็อยู่ในไง
อันนี้เราต้องทำไงต่อเนี่ย
การ เพ
เรามีกุญแจแล้ว และไอ้นั่น
เราต้องหา jump scare
มันคืออะไร
ต้องหารหัส
อ๋อพี่รู้แล้วเองตามพี่มาเองตามพี่มาพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วเองตามพี่มา
แกเอ้ย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งมันจะเป็นห้องพยาบาลน่ะพี่จำได้แต่ว่าห้องไหนไม่รู้ ไปทางนั้นสิไปทางนั้นสิ เปิดไฟฉายดิทุกคนเปิดไฟฉายนี่ห้องนี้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 แต่ว่าพวกเองต้องกดพวกเองต้องกดกล้อง
ไป
เห็นปะ อุ้ย
ไม่เห็น
เองกดกล้องดิกดกล้อง
โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นประตูเลยทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ยเนื้อเฮ้ยอี อี
ครอบครัว
เหม็น
ไปเร็วไปเลยไปเลย
คุณแม่ อ๋อ
เอา
โอ้
เอา
โอ้
ไปดิไปดิไปไปไป
ดังเลย เอ้ย
ผมบ้ากลัวอยู่ออกนอกนอก
ไปไป
เอ้ยอี
อุ้ย
โอ้ยไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
ทำยังไง
ระวังด้วยนะทุกคนเราต้องหาอะไรตรงเนี้ย
ผมเข้าไปได้ไงผมเข้าไป
เอ้ยนี่อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยดูดิ
เออมันคืออะไรวะเปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
เรา เอาเลยเว้ย
เอ้ยตามมานี่ทุกคนตามมานี่
เรา
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้เร็ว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 
โอ้ยดูไหม จับแก
เราไปดูเราไปดูเราไปดูอ่านเผื่อไม่ใช่ไงเฮ้ย
จับแก โอ้โห
หาย หาย เราต้องหาอะไรอ่ะต้องดูก่อนว่าเราต้องหาอะไรนี่ไงห้องอะไรอ่ะ
ให้เขากรีดร้องวะ
นี่เป็นห้องอะไรโอ้โหห้องเนื้อเยื่อเต็มเลย เราต้องหาอะไรเปล่าในเนี่ย
แล้วไปทางนู้นหรือเปล่า
ไหนดูซิดูซิ มันมีอะไรบ้าง โฟกัสเองมากับพี่หน่อยได้ปะ ให้ดำไปหาอีกทางนึง
ฮะเจ๊ก็ได้
<laughs> โอ
พวกที่นี่มัน้ก็เหมือนศาสตร์
เขาเหมือนเป็นเขาวงกตเลย
นี่ไงอะไรอ่ะสวิตช์ไฟเหรอ
เอา
อ๋ออันนี้เรามาเปิดสวิตช์ไฟ
เออมันกำลังมาอะไรกำลังมาโหลอะไรกำลังมา
เอ้ยไปเอ้
เดี๋ยวอะไรกำลังมา
ยเอ้ ยเอ้ยเออ
เดี๋ยว
พี่กลับมาที่เดิมแล้ว
โอ้ตัวอะไรเป็นยักษ์เนี่ย
เออผมเกือบตาย
พี่ได้อะไรมาไม่รู้ เองได้ปะ เนี่ยพี่ได้อะไรมาไม่รู้เองดูตรงมือพี่ดิ
เลือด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 ดูเลือดดิดูเลือดผมดิ
นั่นเหมือนกัน
อ๋อเราต้องไปสวิตช์ไฟไปสวิตช์ไฟก่อนจำได้ไหม
อันนี้หรือเปล่าพี่
นี่ไงห้องไฟนี่ไงห้องไฟนี่ไงห้องไฟ
เอาไงสัญลักษณ์บอกอยู่
อันนี้คือเราต้อง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่ไงมางัดมางัด ก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดใช่ปะ
โอ้โห
เออ
โอ้ยสว่างแล้วโอ้สว่างแล้วทำไมมันดู
สว่าง สว่างดูแบบดูดีขึ้นนะใช่ปะ
เออ
เออ
ไม่น่ากลัวเลยอะเกมมันเกมลองเด็กอะดูดิ
น่ากลัวเลย เออเกม
เรามีวิธีแล้วน้อง การที่เราจะชนะเว้ย มันเป็นแผนที่โกงมากแต่ว่า ยังไงดี อย่าพึ่งเลยดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะ มึงใครวะออกไปดิด้ามออกไป ด้ามออกไป
โอเคโอเค
วู้
โอ้ย
หลอกกูไม่ได้หรอกใช่ปะ
เออว้าย
เนี่ยน้ำเม็ดไหลอะไอ้เหี้ย
เออ
เด็กปัญญาอ่อน
ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ
เศร้า
มันจะมีห้องฉายหนังอะเราต้องไปหาห้องฉายหนังหรือเปล่า เออนี่ไงห้องฉายหนัง อันนี้คืออะไร นี่ไงลองเปิดห้องฉายหนังนี้มันบอกว่าอะไรไหม
โอ้ทุกคนหายไปหมดเลยแย่จัง
เออเออ
นี่กล้องแล้วดูตรงนี้มันบอกว่าเปิดโปรเจคเตอร์
เออเปิดดิเปิดดิใครเปิดเป็นมั่ง
กดอันนี้
เปิดดิเปิดดิ
กดเขียวๆนะ
เปิดไงอะ
มันไม่มีสัญญาณหรือเปล่าพี่
โอ้ยเจอเข็มฉีดยา
เปิดโปรเจคเตอร์เหรอ เปิดอะไรอ่ะ
เปิดโปรเจกต์เกย์
ไอ้ช่วยหาดิมันคืออะไรน่ะ
บีต้องใช้แผนสอง
อ๋อเออไอห้องคนที่มันฆ่าตัวตายอยู่ตรงไหน
นี่ไงสมุด
ไหนไหน
โอ้ย
ไหนด้ามไหนด้าม
เนี่ยบอกไม่
ไม่นายพี่อะ
ห้องคนฆ่าตัวตายอ่ะอยู่ไหน
เอาโปรเจคเตอร์อยู่ไหนผมเก็บมาละของอะ
ไหนไหน
เก็บมาแล้วเหรอไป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 
ไม่รู้ว่าแต่มันให้ขึ้นมาให้เก็บตอนนั้นก็เก็บอะ
อ๋อมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิเก็บมาเลย
อ๋อเดินตรงไปเดินตรงไป
อ๋อผมมีแล้วเป็นรีโมทโปรเจคเตอร์ผมเก็บมาแล้ว
โอ้
เออ
นี่ แล้ว
เปิด
ไปเด็
กด
เปิดเปิดเปิด ดูดิอะไร
หนึ่ง เปิดแล้ว
อะไรวะ8173
8173ไป
8173
เอ้ย
รหัส
รหัสอะ
8173ไหนไหนจำด้วยดิจำด้วยดิ8173
รหัส 8173
ผมจำอยู่
8173
ไม่ต้องท่องก็ได้ผมจำอยู่
8173โอเคโอเค 8173เดี๋ยวเองจำไม่ได้ไง ไหนอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่ใส่รหัสให้เดี๋ยวพี่ใส่รหัสให้เดี๋ยวพี่ใส่รหัสให้
พิมพ์เอง แปด
เดี๋ยวพี่ใส่ให้เอง
โอเค
นี่คนเปิดคลิป
โอเคโอเค
ตัวกันไปไหนอีกแล้ววะ
แป๊บนึงนะ เปิดไงวะ เองเปิดเลย เปิดไม่ได้เนี่ย
มาพี่หลีกพี่หลีก
อ่ะ
ย้ำกดนะ
เร็วๆ
8
1
7
1 1
เฮ้ย8103
ไม่8173
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ฮะ
เจ๊เจ๊
8173
<laughs> หลอนแล้วผม
ไม่ใช
เฮ้ยพี่
่
173
นี่ไงได้กุญแจเดี๋ยวพี่เอาไปเอง
กุญแจชั้นสองปาไปชั้นสอง
โอเคไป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 เดี๋ยวพี่ไขเองเดี๋ยวพี่ไขเองเด้อ นี่คนเปิดคลิป
เฮ้ยอย่าเหยียบหัวผมพี่
เดี๋ยวเราไปหาตรงบันไดอ่ะพี่จำได้อยู่ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
เดี๋ยวนี้ไม่ขี้บังขี้หวาเลย
ตามมานี่ตามมานี่ถือกุญแจไว้
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ไขเองเดี๋ยวพี่ไขเอง
โอเคพี่
เดี๋ยวฉันเราไปให้
โอเคพี่ไขละเอ้ยอย่าปิดดิ
ตาม แก
เอ้ยแย่งกันปิดทำไมเนี่ย
เปิดแล้ว
จำแก
ไหนดูดิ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 
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
จำแกจำแก
ไอ้เหี้ยจำสเกอย่างกากอ่ะใช่ปะ
จำแก
ก็จ่อย
จำแกกลางๆอ่ะ
นี่อะไร
ไม่ได้ว่า ไฟแค่ไฟก็โง่
เฮ้ยไปดูห้องอื่นไปดูสำรวจห้องอื่นก่อน ห้องนี้เปิดไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
จำแกกลาง
เสียงเสียงเสียงอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ตัวการจะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง ดูก่อนดูก่อนเฮ้ยแต่เราเลือกหนีนะโอเคเปล่า เฮ้ยเปิดกล้องเปิดกล้อง กดเข้าไปเลย
เราต้องเปิดกล้องถึงจะเข้าได้
มีอะไรเปล่าโอ้ยค้อน
นี่ไงค้อน
ไม่มี ไม่ได้เอ้ยอะไรอะเมื่อกี้
อะไรเฮ้ยเสี่ยงพยายามหลบหนีกดเลือกสีแดงกดเลือกสีแดงทุกคน พี่กดเลือกสีแดงแล้ว
สีแดง อย่านะ
พี่กดเลือกสีแดงแล้ว
อย่ากดสีเขียวนะ
ไปไป
เอ๊ะอันนี้คือมันฆ่าเองหรือเปล่า
ออก ไม่มันหลบหนีได้มันหลบหนีได้
คือถอด
ไปไป
เกมมันดูไอ้นี่แต่ว่ามันไม่เห็นน่ากลัวเลย
เร็ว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 ทุกคนเร็ว
คนเขากลัวไปได้ไงวะเกมเฮียน่ะ
ไปไป
เฮ้ย กล้องดูดิ
ดำกดไปยังอ่ะสีแดงอ่ะ
แล้ว
ไหนกัน
นี่ไงค้อนเอาไปทุบประตู ค้อนเอาไปทุบประตู
มันจำแก
โอเค โอเค โอเคอ้าว ไปดิ เย้เราชนะแล้วทุกคน
เออเราหนีออกจากโรงพยาบาลบ้านนี้ได้แล้ว
แต่ฮักไม่รอด <laughs> ฮ่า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 
ไหน jump scare มึงอะ
เอ็งไม่ได้เปิดกล้องตลอดเวลาไงเนาะใช่ปะ
เออเปิดตลอดเวลา
ไม่ผมเปิดตลอดเวลาเลยนะเปิดตลอดเวลาแต่มันไม่เห็นมีเลยวะ ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะ
มีเนาะใช่ปะ
โอ้โหเราผ่าน chapter แรกไปแล้ว
เออ โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายใช่ปะ
เลยอะ
เลย
เราโคตรเฟี้ยวเราโคตรอันตรายเลยเนาะ ไอผ่านแบบอย่างง่ายดายอะไรเงี้ยใช่ปะทุกคน
มาปิดคลิปกัน
โอเคนะครับก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ โฟกัสเป็นเกย์ว่ะ